เดี๋ยวให้น้องฟิล์มไปรับของฝากนะครับผม น้องฟิล์มไปรับของฝากหอมแดงจากศรีสะเกษนะครับ
ถือไว้ ถือไว้
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมอยู่กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มาเยี่ยมนะครับผม ผู้ใหญ่ SRITHAPTHAI นะครับ เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ หลังจากที่ไปแห่งานมา นะครับผมใช้ลูกบอก มาเลยครับ เอ้า อยากนิดนึง เอาถอย มาพ่อมาถอย พ่อยืนข้างๆเลยพ่อ
จับเลยเอามือจับ เออ
ต้องยานเพิ่นด้วยครับเพิ่นใจดี
หนึ่ง สองสาม
เดี๋ยวเราจะเฝ้าไทยครับผม
จ้ะ
ครับดีๆ ยืนตรงๆครับไม่ต้อง
ยืนเอานิ่งๆเลยเล่านิ่งอยู่แล้วเฮาบ่ต้องย่าน
บนสูง
เคยเข้าแล้ว
บนสูง
ย่านแต่หม่องบ้านเคยเข้าละผู้บ้านเฮาเคยบ้านเคยสัมผัส
บนสูง ยับมาไหนพ่อยับมาไหนบ่เคยเห็นคน
หน้าพ่อใหญ่บ่ได้หน้าบ่ได้หน้าคน
บอกคนทับมายืนแถว บนสูง บนบนสูงบนสูง
หนึ่งสองสาม
บนสูง
เอาละ
ถ่ายคู่กันบ่ผมถ่ายให้
อ๋อแม่นบ่ค่ะ
ผม
ได้ค่ะ
ถอยเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
ไอ้เจ้าไทยมากี่ไอ้บ่มีผู้ควบคุมเรา
บ่เป็นหยังครับ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่
เดี๋ยวเอางวงเข้าก่อนเนอะถอย ถอยยืนนิ่งถอยเข้าไป
เอาไปใช้
นั่นละยืนสบายสบาย เปิดแมทน้ำครับ นั่นเอาเด้อ หนึ่งสอง กดมองยังไงเด้อบ่
แม่นจ้ะพูดแบบกดเบาๆ นิ่ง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 ลูกนิ่ง
นิ่งนิ่งนิ่ง
อีกเท่านึงเด้อ มองกล้องครับ คิดว่าได้ละครับผม
จ้ะ
แต่ว่าตอนแรกสองตอนนั้นคือจังบ่ค่อยไปไหนเบิ่ง
โอ้ยบ่มีแนวมาใส่มือให้
ครับ
เบิ่งหน้า
ซ่อนในน้ำ
ครับ ตอนนี้ได้ช่วงวันที่17ก็ได้
จ้ะ
อยู่ไกลกันบ่
ไก่อยู่
บ่ไกลกันดอก
ไอ้ ที่ยื่นกับ
ครับ โอ้ไปได้แวะไปกินก๋วยเตี๋ยวบ่หรือว่าหยัง
อันคืออันก็อยู่ทั้งสองหม่องเนาะอยู่ทั้งสารคามทั้งขอนแก่น
ก๋วยเตี๋ยวดิ
ก๋วยเตี๋ยวเรือข้ามใหม่เท่าแหละ
โอ้ครับผม รถทองสร้างได้พารถมาฮอดเหรอมะจะได้
มาหอเรามาเขามา
เป็นบารมี มาฮอดเรากันได้รถทองตัว
ให้พ่อไม่ เราจะได้เฮ็ดคลิปไปนะ
ครับผม มาครับมา
เราไปเบิ่งดากไว้ตรงนี้ เบิ่งดาก ดากเป็นแง่ที่ไหน
ปรารถนาอธิษฐานเนาะครับผม เอาลงเลยครับ สาธุสาธุสาธุเด้อสาธุพระครูประกรรมศักดิ์สิทธิ์พระครูมอเท่าพระครูมอลวงกำลวงอาเจียงมอสดำมอสเดียง มามะมาจาตุปตับปุณะกุจะกุชัยสมสากรเจ้าเด้อผู้ใหญ่ใจดีเราจะเยี่ยมช่วยยำพ่อใหญ่สิทับไทยเอ้อในอันโชคอันชัยเราพระครูประกรรมเออไฟรถทองช้างเด้อมีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยโชคดีมีชัยเด้อมีแต่ความสุขความเจริญทางบารมีพ่อใหญ่กับปกปักรักษาคุ้มครองเราเด้อสาธุสาธุสาธุเด้อ มาครับ จับมาเลย เด้อหลอดสร้างมันนี่มัดเคราะห์มัดโศกมัดโรคมัดภัยเสนียดจะไล่ให้สร้างพลายสีทับไทยปัดเป่าเด้อเอาไปกินในดงในป่าแต่โศกแต่ลาบขอมาความเจ็บอยู่ไหนความใครอย่าให้มีเด้อครับให้อยู่ดีมีแห้ง
เอาเลย
ให้มีแต่ความสุขความเจริญเงินไหลนองทองไหลมาบ่ขาดสายกินบ่ไว้ไทยบ่เบิดเด้อ
สุขมีลาภ กินกัน จะได้
อายุมันขวัญยืนครับผม ร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุวิ่งเฮงเจริญมีกำลังวังชาดุดังพญาคุปสาร เจริญรุ่งเรืองแคล้วคลาดปลอดภัย เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว พอลุกง่ายเพิ่นพอลุกขึ้นลุก ลุกขึ้นยาวๆครับ
เดี๋ยว
อ๋อเจริญรุ่งเรือง
เอาสตังค์ก่อน
สาธุเด้อพ่อใหญ่สีเอ้ยเนี่ย สาเด้อ มีความสุขความเจริญอ่ะ เก็บอ่ะจูนกินไหม
เอา เป่าแห้ง
ขอเก็บเส้นอ่ะ
เป่าแห้ง
เออบูชาครูพ่อใหญ่เอ้ยสาธุ เฮ้ยวันนั้นเอา การเจริญรุ่งเรืองเด้อครับ บนสูงสูงว่งบน ให้โชคหน่อยให้โชคอ้าว ครับผม สาธุครับ
จ้ะ
ไปซอยงานทบมาบ่
งานศพปู
พ่อเสียไปหลายมือ
อยู่อำเภอหยัง
วังหินจ้ะ
อยู่วังหิน
พออยู่พุ่นบ่
อยู่
พ่อใหญ่โทรศัพท์ก่อน
โอ้ เมื่อก่อนก็ไปแห่อยู่ครับ สีเกต
เอาอันไปว่าท่านนั่นเป๊ปซี่เมื่อก่อนนี่เมื่อวานเมื่อ
มือนึงไปว่าท่านไหม
ฮะ
บ้านน้องโน่บ้านอีหยังมือนั้นไหม
ก่อนนี่
เป๊ปซี่ไปแห่บ่
ไปสิไปแห่
อยู่สีเกตดิ
ว่าสิไปเบิ้งว่าท่าน
อยู่ในตัวอำเภอเมืองเลยน่ะอยู่เลาะตลาด
อำเภอเมืองเลย ห่างจากกันในเมือง10
โอ้
โลนึง
ผมเบิ่งคลิปเพิ่นอยู่
เออ
เพิ่นไปแห่น่ะ
ไปแห่ว่าไว้โพด
ไป ได้ยิน คือเขามาเห็นในอันนี้ได้ยินข่าวเลยขับรถไปแต่ว่าท่านบ่ได้เห็นหยังแล้ว
โอ้ ครับผม อืม
เพิ่นแห่
อืม
เพิ่นแห่แล้วก้อนเทียงแหม
ครับผม
มื้อนี้ไปธุระอยู่ก็เลยว่ามาอยู่ใกล้กันก็เลยว่าสิเลยไปเบิ่งอยู่ใกล้บ้าน
ครับ ได้
เพิ่นที่บ้านคุณค่ำแหม
โอ้
บางสินสีเกตหมองที่เพิ่นจัดงานหอมแดงอันใหญ่ๆหลายๆนั่นแหม
ครับครับครับ
ปู่เพิ่นเสีย ไปได้4 มื้อ5 มื้อเลยเด้
นี่นะ
5 มื้อนี่เลยเด้ อันนี้ขากลับสิกลับสารคามเนี่ย
ครับ
ก็เลยแวะ ทางผ่านแวะ ก็
ครับผมดีครับดีใจหลายที่มาเยี่ยม
มื้อนี้ไปคือไป
เลยบ่ฟ้าว
มายามครับ
มื้อนี้ไปแห่จักแห่ห
คันค่ำก็สินอนเลาะนี่ก่อน
ลายเชือกอยู่ดีว่า
เมื่อนี้ไปแห่หลายเชือกอยู่ครับผมทีมงานไปโอ้หลายอยู่ครับทางไปหลาย
ของอันนี้ของเป๊ปซี่ไปทางไหนมื้อนี้
ผมบ่ฮู้เลยมื้อนี้คนน่าสิไปคนละหม่องจักเพิ่นได้ออกบ่ได้ออกคือกันมื้อนี้
อันนี้ก็ นำหาเป๊ปซี่ท่านได้พอกันมื้อนี้ก็ได้
เดี๋ยวบ้านเขาอยู่ข้างในเองตัว
ไปเห็นบ้านแล้วแต่ว่าบ่มีสร้างไงก็เลยว่าหาเพิ่นไปแห่รอจักหน่อยหาเพิ่นกลับมาสินะ
แม่นเพิ่นไปแห่เหรอวะ ครับผมได้หลังจากนี้ก็สิไปพ่อพอดีเลย
วันที่เท่าไหร่ก่อนที่17สิ
แม่นครับ 17 เมษาครับผม
17 เมษาหลังสงกรานต์
ก็เจอกันนะครับ วันที่17 เมษายน
จ้ะ อำเภอเชียงยืน
เดี๋ยวก็ติดต่อ
กับช้างพ่อใหญ่นะฮะ
บ้าน
อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม
ครับผม
ไปสองเชือกสิ
ไปสองเชือก งานบวช
โอ้สร้างอยู่นี่มันมีของเจ้า
ก็ไม่
เฮียนคู่อัน เฮียนอันผ้าแก้วเพิ่นมีจักตู่
นั่นแหละครับ3-4 ตัวนั่นแหละ
สาม สามสี่
ครับ
ตัวนี้
ไปนั่ง
จ้ะอ๋อค่ะว่าสิรอแป๊บซี่ว่ามันสิมาฮอดไว้คือผู้อื่นไปไกลเลยถ้าได้ฮอดซะนี่
เล่นก่อน น้องฟิล์ม น้องฟิล์มกินอะไรล่ะลูก
กินขนมจีนค่ะอีกแล้วมื้อนี้
ไปเฮียใส่คือจะได้ไป
ตอนนี้อยู่หมู่บ้าน20 หลังค่ะ มา
ผู้ใหญ่ใจดีมาเยี่ยมนะครับวันนี้
แวะมางานศพที่ว่ามื้อนั่นแหละไปมื้อนั่นแหละ งานศพเพิ่งจะเสร็จเราก็เลยทางผ่านมากับสารคาม ก็เลยแวะบ้านสร้างเบิ้งก็เลยหาเป๊ปซี่บ่พออีกแล้ว
<laughs> มามือไหม ได้มาเรื่อยอยู่ดอก
สะดุด
เขาไปแห่ใส่ครับ
เพิ่นมาเพิ่นพอก็หอดโชคใช่แสดงว่าไปไกลอยู่ค่ะ
โอ้ไปไกลตัวสันเนาะ
จ้ะ
หอกโชคใช้ยานไปสายปลาจีนไปอันทั้งหุ่นไหมทั้งสาแก้วไหม
โอ้โชคชัยมันบ่ฮอดง่ายดอกครับมาฮอดนี่ก็ประมาณยังชากอะ
ว้าย
ถ้าฝนตกอาจารย์
3-4 ทุ่มบ่ละครับผม
โชคชัย ช่วงที่เขาสุรินทร์เนาะ
ครับ
มันก็โดนเติบอยู่แหละ
มันก็สิคอยเดินทางกลับไปเรื่อยๆอาจสิไปนอนหน้าดูน
ครับผม
จ้ะ
หนึ่ง
ว่าสิแวะไปไหว้พระธาตุหน้าดูนอีกอยู่
สอง
โอ้สาธุน้ำครับผม
อีกประมาณ3 ชั่วโมงใกล้ๆ
จ้ะ
ครับ
เที่ยง
กะสินั่นล่ะคันฮอดบ้านประมาณบ่เกิน3
3 ชั่วโมง
ทุ่มกะสิไปอยู่กะสินั่นอยู่ คือออกหน้าดูนแล้วเข้าโกสุม
สิ นอนมองนี่บ่นอนแถวนี้บ่สิหาหมองพักให้
มันยังมีเวลาพอเดินทางได้อีกเนี่ยแม่มันอำเภอกูสุมแหม
แม่นแม่นมันท่านเออได้อยู่สันได้อยู่ได้อยู่
ไปได้ไปว่าปีไกลบ่
โอ้ยบ่ไกลครับเล่นรถพ่อข้าวดอก
ที่ว่าปี
ไปว่า
ครับผม
ไปพยัคฆ์กับไปกูซุ้มแม่จ้ะ
แม่นครับผม
อ่านั่นแหละ
บ่ไกลบ่ไกล
ปีละตั้งใช้ว่าปี
ครับเดี๋ยวให้น้องฟิล์มไปรับของฝากนะครับผม น้องฟิล์มไปรับของฝากหอมแดงจากศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณมากครับ จาดี อันนี้ หอมแดง ลือชื่อของทางศรีสะเกษเลยครับนี่ หอมแดง สิไปต่อกับท่านอยู่ดอกครับ
ไปต่ออีกจักหน้อยก่อนมันอัน
ท่านบอกคำ
อุ้มไว้
เออ มาให้น้องสุพรรษามาช่วยถือด้วยลูก
ไป
โอเคครับ น้องฟิล์มเอาไปเก็บ บ้านช้าง SRITHAPTHAI ครับผม